สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะน้องกล้วยจะพามาดู Toyota Corolla Altis ปี สิบเอ็ด ครับ ตัว หนึ่งจุดหก อี สภาพนางฟ้าเลย สภาพน้องๆป้ายแดงเลย ว้าว เดี๋ยวเราไปดูกันฮะ เป็นไงครับ เป็นไงฮะ โดนแดดแล้วเงาแวบๆเลยเป็นไงฮะ โดนแดดแล้วเงาแวบๆเลยฮะ เป็นไงฮะ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด นะฮะ เปิดตัวแค่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน ตัว หนึ่งจุดหก อี นะฮะ เป็นไงฮะ สภาพป้ายแดงเลย สภาพป้ายแดงเลยฮะ เป็นไง ไร้ที่ติเลย ไม่มีรอยเลย เป็นไงฮะ ไร้ที่ติไม่มีรอยเลย ตัว หนึ่งจุดหก อี นะครับ ตัวนี้ตัว หนึ่งจุดหก อี ปี สองพันสิบเอ็ด ฮะ คันนี้ติดแก๊สนะครับ คันนี้ติดแก๊สฮะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยฮะ สวยมากๆเลย สวยมากๆเลยครับ เป็นไงฮะ ไร้ที่ติเลย โดนแดดนี่เงาแวบเลย โดนแดดนี่เงาแวบๆเลยฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยจะพาไปดูข้างในนะครับ เริ่มจากด้านหลังก่อนเลย เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะครีมนะฮะ เบาะครีมฮะ เป็นไงฮะ เบาะครีมฮะ สวยๆไป สวยๆไปเลย สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นไงฮะ ไม่มีที่ติเลย สมราคาไหม ราคาคุ้มราคาไหมแค่ สองแสน กว่า คุ้มไหมกล้วยถามจริง กับราคาแค่นี้ ดู ไร้ที่ติเลย ไร้ที่ติเลยกับราคาแค่นี้ ไร้ที่ติเลย เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ ดูความ ความใหม่ความสวย เป็นไงฮะ สภาพดีมากๆเลย สภาพดีเดิมๆมากดีมากๆเลยฮะ เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องพร้อมกันฮะ เป็นไงครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย แอร์เย็นฉ่ำๆเลย เป็นไงฮะ ไม่แค่แสนกว่าโล แสนหกฮะ ดูเลย กล้วยสตาร์ทไม่กี่วินาทีเองนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย เป็นไงฮะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย คันนี้ติดแก๊สนะครับ ติดแก๊สนะครับ ติดแก๊สฮะ เดี๋ยวกล้วยพาไปดูห้องเครื่องครับ เป็นไงครับ เป็นไง สภาพสวยๆเดิมๆเลย น็อตไม่ขยับเลย น็อตไม่ขยับเลยครับ น็อตไม่ขยับเลย น็อตไม่ขยับเลย เป็นไงฮะ สวยๆไปเลย สวยๆไปเลย น้องกล้วยบอกเลยคันนี้สวยมากๆครับ เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ รถดี มีคุณภาพ ราคาไม่แพง สภาพป้ายแดง warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยต่ำสุดครับ เริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้า รถเรามีมากกว่า สามร้อย คัน สาม สาขานะฮะ ทักเข้ามาครับ ทุกทางครับเฟซไลน์ YouTube เบอร์โทรสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ